วันที่ 18 กันยายน 2566 โรงเรียนบ้านเข็กน้อยจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องฟันสวยยิ้มใส โดยมีนายนราพงษ์ ทรงสวัสดิ์วงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเข็กน้อยประธานในพิธี นางสาวคณิษฐา พงษ์เกษตรกรรม ผู้อำนวยการสถานศึกษากล่าวรายงาน และคณะครูสายชั้นอนุบาล การจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องฟันสวยยิ้มใส แบ่งเป็นกิจกรรมฐาน 6 ฐาน อาทิเช่น ฐานสาธิตวิธีการแปรงฟัน ฐานสาธิตวิธีการล้างมือเป็นต้น เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนและผู้ปกครองมีความรู้ความเข้าใจ ในการรักษาความสะอาดในปากและฟัน และรู้จักขั้นตอนการล้างมือที่ถูกวิธี โดยวิทยากรทางการแพทย์ ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเข็กน้อย